สบัยดียามเศร้าวันที่สิบเอ็ดดวงกับวันสุขสองพันส้บเอ็ดไม่ได้เป็นฝนตกหลายพี่น้องแต่วันเบาเสียงแคีนเด่นมงคลต่อธรรมชาติที่ว่าฝนตกมืดหนี้สมควรเนาะทั้งไงทั้งนาก็เกี่ยวชุดงดงามมาซะซะวันเบาเสียงแคีนเด่นมงคลเป็นฝนตกหลายพี่น้องสภาพอากาศเนาะคือวันเบาเสียงแคีนเด่นมงคลฝนตกหนุ่มย้อยพี่น้องได้สืบต่อได้สามมื้อนี้แล้วเนาะฝนตกสามเสียมื้อนีแล้วลินเลยเนาะฝนเนาะ บื้องบนจนบนไปด้วยธรรมทำสักฝนตกห้าเบือยห้าเบือไม้กบเขียวสวยสุดงดงามไปทิศนี้หลังของเบาเสียงเคนเด็มุกวันฝนตกขักน้องเออากาศเนเน่หลมาจองเหยื่อเนาะมาจองควายเขาเอินเนาะมาจองนี่เริ่มงจะเป็นกินแล้วได้พี่น้องเหยื่อสมพรแล้วน้องมาจองนี่โอ้กักแท้มาจองเหยื่อแล้วฝนตกเสือพอดีหนุยหนุยนี่เสพสมพรัได้มึงมาจองนี่เนาะหนื่อยญ่ายพี่น้องนี่ เรื่อจะเป็นกินแล้วนี่เนาะนี่ก็ฝนตกจะท่งให้ท่งนาเนะาะจะเขียวสดงดงามท้องฟ้าท้องอนบินเวิร์นหาอยู่ตลอดนู่นพี่น้องเนาะนี่ก็เราจาังฝนตกจะเข้าใกล้น้อยเมืองขวนเสียงขววงฝนกระดังตกใส่ย้อยพี่น้องฝนลินได้สามสี่มือนี้แล้ว มัสมควรนะฝนลินนี่เนาะนามันจะมีซื่ออยู่หมดเนาะมันเฮ้ยนี่เลยมันเฮ้ยโคง้งเฮ้ยนี่นี่เฮ้ยโคง้งแล้วก็เฮ้ยต่อไปมันเฮ้ยสวนเนาะแล้วเฮ้ยน้อยๆเตอิก็เลยมันเฮ้ยเฮ้ยหองพื้นเนาะมันจะมีซื่ออยู่บนนาเบาเสียงเตียนเป็นมูควันนี่เฮ้ยนี่เลยมันเฮ้ยเว่เนาะนียเงอดนี่ แล้วเฮ้ยหินคันคัๆยิ่งขึ้นแลยแม่ให้กูเลี้วแล้วก็เฮ้ยเหนืดทางแล้วเฮ้ยโหวันมันจะมีซื่อหมดน,นาเนาะนี่คือแม่นฝนตกต้นเศร้าเด้อพี่น้องอากาศขัดหลายฝนกำลังยุ่ยซื้อเข้าก็น้อยเมืองควรเนาะดังหลังจากดับแล้วละมันก็ตกมาซื้อว่าขาดขาดไหลเนะลาเนะต้องฟ้าก็มืดมัวนี่ หมอลายพี่น้องเด้นนาเบาเสียงเขียนเด่นหมู่ฝนโอ้อากาศเย็นสบายเด้อน้องอยู่บ้านเบาเสียงเขียนเด่นหมู่ฝนมะนีาานนนอ่อากาศเย็นสบายสาวนาเนาุอากาศฟุ้งคักเไท้องฟ้าพอดีคัก ฝนตกจะเข้ากันน้อยเมืองควนถือว่าสุดยอดเธอฝนตกหนุ่ยหนุ่ยนาะพี่น้องอากาศในมื้อนี้นี่ก็เป็นนาบ่าวเสี่ยงเขียนเด่นมบนบนนาเข้ากันน้อยเมืองควนจริงซะตัวนี้เป็นทุ่งอยู่บ้านเนาะฝนตกเสร็จแล้วก็เขียวสดงดงามมาพี่น้อง ฝนกำลังตกเด้อมันนี่เนาะ,ะอากาศเย็นสบายสบายแบบสาวนาเนอะอากาศขักหลายเด้อพี่น้องท่องไปท่งนักเกี่ยวงามเนาะ คุณทุกจะลอกฟ้าทองฟ้าเขียว,วยุงามไปธรรมชาสติที่วัดีไมมเข้าเนาะพมดำได้สองสามมือสองสามมือตรงนี้เนาะตัวอาทิตย์หนึ่งมันจะเขียวมาเท่ากุญไวเมืองควนงามหลาพี่น้องเลย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนอนติดตามเบ้าเสียงเคนเด็นมงควรนนี้เ,เนาะวันนี้ก็พามาเที่ยวชมให้นาของเบ้าเสียงเคียนเนาะแล้วก็ฝนตกแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกําลังเจอเอบ้าเสียงเคียนเดืนมงควรเนาะสืบสร้างวัฒนธรรมเสียงเคียนเราแล้วก็ฮีตของประเพณีอันดีงามของไต้หวันเนาะก็คือเชียงขวงางสบเวนตุง้งคือเข้าไกน้อยมงควรเนาะแล้วก็ มื่อนี้ก็ฝนตกเนาะเรามารายงานสภาพอากาศพร้อมแล้วก็อย่าลืมติดตามเป่าเสียงแขนเดน,นพรอดเด้อพี่น้องเป็นแห่งกิจแห่งเจอเนาะเข้ากันในมุมควมบ่หมายเช่นจุ้งจำปเปรกบุกหัน,หนเป่าแขนลาอโอ้ยพี่น้องไอ้ลมสาวตะกอนบุธรรมดาเลยเนาะถูกขาดลายเด้อพี่น้องเด้อมันจะเป็นบุกฟักเนาะเที่ยวเขาไปอันออกปูเอ,ออเราเฝอปูเนาะด้วยล่างปูเลยฟักจะงามอยู่ปากเลเนาะ นี่คือนมัดถั่วกับข้าวเนอะโจข้าเสือนซฝโอนันะเียว่าเสือนผักซอป,ออปูโอ้ปูขักตัวละนี่มัดถั่วนี่เนอะพอดีเนอะฝนตกขักหลายอากาศก็ขักพีเนอะยำเซาเด้อ ผลตกยิ้ยิงเนาะนี่นนนกระสลีืองามที่สุดสลีนี่ก็ได้เนาะเอาไปต้มหวานหรืจะคักุดสลีนี่เนาะเสื้องามที่สุดพี่น้องสลีนี่ม่ามันเนาะไปบึงนี่ เอาไปต้มหวานสุดยอดเด้อสิรีบาเสียงแตนเดน๋ยวมุกฝนสุดยอดเนาะกำลังเป็นมันละกำลังกิได้กินละเม่อนอนเป็นเอาไปต้มหวานนี่มันสุดยอดอนีรเนาะมันขัดหลายคนตกเนาะเบิกกุ้กุ้ยก็งามเขียวใน้ำก็เต็มหนองหมดแล้วเนาะ ตกมื่อนี้คักหลายนี่กำลังตกก่นี่พี่น้องนี่งุยกันนอะกฟ้าอุ้มฝนกับคนอุ้มน้องฝนตกหลายเด้ออยู่บาดเป่า,าเสียงแขนเรียนเยมืองพวนปลาขึ้นทางเนาะโอ้ยเอาหวานแหนีเอา,าปลาก็เน่หลายพี่น้องเรื่องาฝนตกแล้วปลาขึ้นทางได้ถือว่าคักสมควรได้ อากาศเนาะจุบันบบาเสียงเขียนฝนตกไหลเนาะม้นนี่แล้วก็ได้ไปเที่ยวสุมให้นาบบาวเสียงเขียนเดินมุ่งพลนแล้วก็ขอบเจอทุกคนเอที่ว่าเข้ามาบึงเนาะคลิปของบบาเสียงเขียนแล้วก็เป็นกําลังจเ้อมาตลอดทลังอิหสีอว่าที่หักทุกคนที่ติดตามเบาวเสียงเขียนขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงความเจ็บไได้ความขคยามี รักษาสุขภาพไปด้้อเพราะว่าช่วงฤดูฝนแล้วเนาะมันจะป็นไข้วัดบอกรือว่าไข้ยุ้งต่างๆเนาะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแข็งแรงตลอดไปคือเสียงเขียนเบาเสียงเขียนเด่นมงคลเพื่อนว่าเขียนนะคือว่าเขียนเนี่ยต้องมันเขียนทุกอย่างเิ่มเขียนมืดสุขุสุขคนเนาะเงินคำไหลเข้าบอ่อเซาเนาะหาเงินได้ให้มีสุขุสุขคนสุขภาพแข็งแรงเรื่องปรารถนาเงินคำมันบ่มบ่มีขยายไปนะ้องเฮอขอสุขภาพมันเข้มแข็งเนาะ เราแข็งแขงบวกเป็นจิบเป็นโซูแล้วก็เป็นถือว่าสุดยอดแล้วครับก็ฝากกันด้วยมันนี่ก็เป็นรรงงานสภาพอากาศพร้อมเนาะแข็งแขงทุกสุขคนบ๊ายบาย